สุขนี้...ที่ท่าฉลอม ความสุขที่ไม่เคยเลือนลาง วิถีชีวิตแห่งความสุขของผู้คนฝั่งแม่น้ำท่าจีน เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มของผู้คน มนต์เสน่ห์ที่ชวนหลงไหลทำให้คิดถึงบทเพลงอันไพเราะตลอดกาลอย่างเพลงท่าฉลอม ที่ทำให้เมืองนี้กลายเป็นที่รู้จัก ท่าฉลอมยังมีอะไรมากกว่าเพลงอาทิเช่น เป็นศูนย์รวมของอุตสาหกรรมและธุรกิจหลายประเภทที่เกี่ยวข้องกับการประมง การทำประมงจึงเป็นดั่งลมหายใจของวิถีชีวิตของคนท่าฉลอมไปแล้ว ในทุกวันชาวประมงจะมีการออกเรือเพื่อไปจับปลานำเรือเข้าเทียบท่านำปลาขึ้นท่าเพื่อมาคัดแยกนำไปแปรรูปและออกจำหน่ายในทุกวันทำให้อาหารทะเลที่นี่เต็มไปด้วยความสดใหม่ คุณภาพดีเยี่ยม นอกจากการทำประมงแล้ว ยังเต็มไปด้วยอาชีพหลากหลายมากมาย เนื่องจากชาวจีนที่ได้อพยพและเข้ามาทำการค้า ทำให้มีการพัฒนาเป็นเมืองสำคัญขึ้น จึงยกระดับเมืองท่าฉลอม เป็นเมืองสุขาภิบาลแห่งแรกในประเทศไทย ในสมัยรัชกาลที่ 5 ท่าฉลอมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย อาทิเช่น วัดช่องลม เป็นพระอารามหลวงตกแต่งอย่างสวยงาม มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประดิษฐาน วัดนักบุญอันนา ภายในบริเวณวัดนี้ มีโบสถ์ซึ่งเป็นอาคารแปดเหลี่ยมที่สวยงาม และเป็นที่ประดิษฐานของพระรูปนักบุญอันนา อุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นหนึ่งในเจ้าแม่กวนอิมที่ยอมรับว่าสวยงามมากอีกด้วย ผู้ถือศีลกินเจที่มาที่นี่ก็จะเข้ามากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล ศาลเจ้าแม่จุ้ยบวยเนี้ย หรือศาลเจ้าแม่ทับทิม มีผู้สักการะศาลเจ้าแม่แห่งนี้เป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวประมงและชาวไทยเชื้อสายจีน วัดแหลมสุวรรณารามภายในโบสถ์จากความสวยงามของโบสถ์ไม้หลังเก่าแห่งนี้แล้ว ยังมีช่อฟ้าใบระกาที่สวยแปลกตาไม่เหมือนที่อื่น และความพิเศษของโบสถ์หลังนี้ มีกลไกล็อกกลอนประตูทางด้านในอีกด้วย โรงเรียนสาครวิทยาเป็นอาคารเรียน2ชั้นสีฟ้าอ่อนสวยงาม อายุกว่า 70 ปี ก่ออิฐถือปูนในชั้นล่าง ส่วนชั้นบนสร้างด้วยไม้ หลังคามุงด้วยสังกะสี ชั้นล่างมีซุ้มประตูโค้ง และผนังด้านบนและด้านในอาคาร มีการเจาะช่องลมประดับด้วยลายฉลุ สตรีทอาร์ตท่าฉลอม ศิลปะที่สะท้อนประเพณีวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์บนกำแพงและฝาท่อระบายน้ำ เป็นการสร้างจุดเช็คอินใหม่ เพื่อเชื้อเชิญนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ เพื่อนำรายได้เข้าสู่ชุมชน และอีกมากมายหลากหลายสถานที่ทำให้เมืองเก่าในประวัติศาสตร์ ยังรวมวิถีชีวิตอันดีงามของไทย ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความสุข ความสนุกสนานกับการมาเที่ยว เป็นเมืองที่มีความสมบูรณ์พรั่งพร้อม เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าที่น่าจดจำที่อยากให้ทุกคนมาสัมผัส